ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินครับตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่สองครับตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของเขาเป็นคุณครูครับแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นก็คือว่าคนที่ดูแลสวนบอกให้เธอใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เธอก็ใช้มาโดยตลอดเธอมีทุเรียนหมอนทองครับอยู่สองร้อยสี่สิบต้นอายุหกปีหกเดือนเธอบอกว่าใช้ครั้งแรกก็ติดใจเพราะว่าช่วงทำใบใบก็งามเหลือเกินช่วงทำดอกดอกก็ดีมากช่วงทำผลผลก็มาเต็มตอนสองปีที่แล้วเธอบอกว่าได้มาถึงสิบห้าตันปีนี้ครับเธอเริ่มต้นใช้สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้มาถึงขนาดนี้มีนาคมนี้ก็เกือบห้าเดือนเธอบอกว่าทำใบเหมือนเดิมแต่ใบกลับไม่เหมือนเดิมใบหนาใบมันสะสมอาหารได้ดีและเธอยังบอกอีกครับว่าขนาดเนี้ยเป็นดอกแล้วสองร้อยสี่สิบต้นเต็มทุกต้นเธอบอกว่าจะไว้แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะครับถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ลูกต่อต้นทีเดียวเธอบอกว่าสองร้อยสี่สิบต้นเนี่ยเธอบอกน้อยๆก็สามสิบตันละค่ะเป็นอย่างไรมาพบกับคุณครูท่านนี้ครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โห คุณครูครับช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรด้วยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อครูอาภรณ์ใส่เกลือหรืออ่าที่เขาเรียกกันว่าครูแอ๋วนะคะ
ครับ ครูแอ๋วนะผมขออนุญาตเรียกด้วยนะครับครูแอ๋วครับและอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ
ค่ะพันธิตามากแก้วนะคะ นัดค่ะ
ครับผมที่ปรึกษาครับในฐานะที่พาผมมายังสวนครูแอ๋วแห่งนี้
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเป็นอย่างไรครับถึงพามาอย่างที่นี่ครับ
ค่ะ ก็คือเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ด้วยที่ว่าคนงานครูแอ๋วนะคะ ก็ได้ติดตามเฟซลุงไก่นะคะ ว่าสนใจคู่หูมหัศจรรย์เราก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมสวนนะคะ ซึ่งตอนนั้นปีแรกผลผลิตได้หลักแสน แล้วก็หลังจากใช้ก็อย่างที่ว่า สิบห้า ล้านต่อฤดูกาลค่ะ
สิบห้าตันไหมครับ
สิบห้า ตันค่ะ สิบห้า ตันนะคะ จะเพิ่มเพิ่มยอดให้ครูแอ๋วแล้วนะคะ ปีนี้สงสัย สิบห้า ล้านแน่นอน
ครับผม
นะคะ ค่ะ นะคะประมาณนี้ค่ะ
สิบห้าตัน ตอนที่เริ่มใช้ครั้งแรกก็ได้มาสิบห้าตันเลยนะครับ
เริ่มแรกใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มใช้สูตรนวัตกรรมใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมถามที่ครูแอ๋วครับครูแอ๋วครับตอนที่เราเริ่มใช้ครั้งนั้นน่ะ ผมคงไม่พูดถึงแล้วเพราะได้ราคามาแล้วถูกไหมครับได้ทั้งเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรมาดีมากดีมากเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้พอหลังจากเก็บผลผลิตไปสิบห้าตันครั้งนั้นอ่ะ คราวนี้เราเริ่มใช้สูตรใหม่ มาเมื่อตอนไหนครับครูแอ๋วครับ
เดือนพฤศจิกาค่ะเดือนพฤศจิกาห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นครูแอ๋วอะครับได้เห็นผลยังไงของการใช้สูตรใหม่ครับ
อ่าใบจะเริ่มหนานะคะแล้วก็ใบจะเขียวเข้มนะคะแล้วก็ ใบก็จะสวยนะคะเป็นมันวาวเลยนะคะแล้วก็ปัญหาโรคพวกราพวกหนอนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะรบกวนน้อยน้อยลงค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องโรคเน่าอะไรต่างๆตามต้นไม้ของเราที่เรียกกันว่าไฟท็อปถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
การเน่าก็ลดลงไปนะครับใบก็ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับเป็นมันนะครับที่สำคัญแมลงรบกวนน้อยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้เราเราใส่พวกสารอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำลายศัตรูพืชไปเพิ่มเติมไหมครับ
ใช้นะคะแต่ว่าค่อนข้างจะใช้น้อยมากอย่างเช่นแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้แค่ตัวเดียวแล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้ของยาเนี่ยน้อยน้อยมากอย่างเช่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราใช้แค่บางทีร้อยถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
น้อยมากค่ะ
ครับ ดังนั้นก็หมายความว่าตัวสูตรใหม่เนี่ยช่วยเราไปเรียกว่าทุเลาเบาบางเรื่องของสารเคมีในการฆ่าแมลงลงไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นความต่างตรงที่ใบเนี่ยจากสูตรเดิมมาสูตรใหม่ปัจจุบันเนี่ยใบนี่บอกหนาขึ้นเลย
หนาขึ้นหนาขึ้นค่ะ
โอ้คำว่าหนาขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราสังเกตจากอะไรครับคำว่าหนาขึ้นเนี่ยหรือมันขึ้นเนี่ยเราสังเกตจากอะไรเราดูด้วยตาหรือว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว
ดูดูดูใกล้ๆนะคะสังเกตดูแล้วก็จับเนี่ยใบก็จะแบบมันหนาขึ้นมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะประมาณนี้
การหยิบมันมีความบีบเบิบอะไร
ใช่ใช่พอบีบใบมันจะกรอบนะคะอ่า
อ๋อ มีมีน้ำหนักของใบด้วย
ใช่ใช่มันมีน้ำหนักของใบด้วย
อ๋ออันนี้ก็ถือเป็นความรู้สึกของเรา
ใช่
ซึ่งแตกต่างจากความรู้สึกทั่วไปที่เราเคยไปดูมาถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับถึงตรงนั้นวันที่เราเห็นขนาดนี้นะครับดูแลมาจนถึงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเราก็เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ
ช่วงดอกค่ะช่วงดอกกำลังอยู่ในช่วงของมะเขือพวงใหญ่แล้วก็จะกำลังจะบานอยู่นะคะช่วงนี้ตอนเนี้ย
ครับพอเป็นมะเขือพวงใหญ่อย่างนี้ที่เราเห็นกันขนาดนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้ต่างกับปีที่แล้วอย่างไรตอนที่ได้มาสิบห้าตัน
ก้านมันจะใหญ่ยาวนะคะสมบูรณ์เปอร์เซ็นต์การติดนี่ค่อนข้างจะสูงเยอะพอดูจากก้านเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะ
ถ้าลักษณะก้านแบบนี้ในฐานะชาวสวนที่เป็นครูด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นนักการศึกษาด้วยการศึกษาทุกอย่างจะต้องมีหลักเหตุหลักผลเพื่อจะบอกผู้อื่นต่อไปถูกไหมครับแล้วครูแอ๋วครับถ้ามันก้านอย่างนี้แตกต่างกับก้านของปีที่แล้วอย่างไรอีก
มันยาวกว่านะคะมันยาวกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเหมือนปีนี้เราใช้มาเต็มปีตลอดตั้งแต่เริ่มสะสมอาหารแล้วก็บำรุงบำรุงดินมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะมันช่วยช่วยให้พืชมันเกิดความแข็งแรงทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศต่อโรคต่อแมลงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยมันทำให้พืชมันสมบูรณ์เกิดความสมบูรณ์เท่าเท่าที่เท่าที่ดูอะ
ครับ
นะคะ
ก็สมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์ที่เรียกว่าพร้อมสำหรับการรองรับการมีผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่แล้วก็เป็นการลดต้นทุนพวกยาฆ่าแมลงนะคะพวกยาราอะไรพวกเนี้ยมันช่วยให้คนที่ทำอ่ะปลอดภัยกับการใช้ด้วยเพราะมันเป็นชีวภาพถูกต้องไหมคะอ่าอินทรีย์ด้วยอ่า
อินทรีย์ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับครูแอ๋วครับผมอยากรู้ว่าเมื่อเราไว้ดอกขนาดนี้เห็นว่าติดทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะทุกต้น
นี่มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ติดทุกต้น
ใช่ค่ะ
คำว่าติดทุกต้นก็หมายความว่าทุกกิ่งทุกก้านเลยหรือไงครับ
ก็มันจะมีอยู่บางต้นมีเล็กน้อยนะคะไม่กี่ต้นที่มันมาไม่เต็มต้นแต่ถ้าถ้าเทียบมันก็คือเหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่บางต้นมันอาจจะมาไม่เต็มกิ่งเงี้ยนะคะ
อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าทุกต้น
น้อยน้อยถือว่าทุกต้นค่ะ
นะครับ แล้วแต่ละกิ่งก็ถือว่ามีพร้อมเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อจะรองรับผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างต้นเนี้ยนะฮะอายุหกปีหกเดือนเนี่ยครูแอ๋วจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับเนี่ย
ก็ถ้าคิดว่านะความสมบูรณ์ของต้นกิ่งก็ใหญ่เจ็ดสิบแปดสิบนะคะเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ มั่นใจเพราะเราเห็นกิ่งใหญ่ด้วย
ใช่กิ่งใหญ่ด้วย
หมายว่ากิ่งเราก็สมบูรณ์สิครับ
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าสมบูรณ์สุดขีดไหมครับในลักษณะของหกปีหกเดือน
สมบูรณ์สุดขีดพูดง่ายๆใช่ใช่
สุดขีดเลยนะครับ ด้วยหัวใจของเรา ถ้าปีที่แล้วตอนที่เราใช้สูตรดั้งเดิม ผลของมันครับลักษณะผลมันมีน้ำหนักอย่างไรครับ
สามกิโลกว่า
ขึ้นไป
ขึ้นไปหมดเลยค่ะน้ำสวย
น้ำสวยนะครับ
อ่าเปลือกบาง
เปลือกบาง
รสชาติอร่อย อันนี้การันตีได้เลยว่ารสชาติอร่อยมากไปนี่
เนอะฮะ
ใช่ค่ะ
รสชาตินี่ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ตามที่เราเนื่องจากเราเป็นครูแล้วก็คุ้นเคยกับสวนเกษตรมาตลอดเวลาถูกไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ปีนี้ของเราเนี่ยซึ่งมีสูตรใหม่เข้ามาเนี่ยคาดว่ารูปทรงผลที่ดูจากดอกแล้วเนี่ยการเป็นรูปทรงผลเนี่ยจะน้ำหนักขนาดไหนครับ
ก็คิดว่าสามโลกว่าแล้วก็ เอ บี เยอะ
โอ้โห
<laughs> เอ บีเยอะ
สามโลกว่า เอ บี เยอะก็หมายความว่าเจ็ดสิบ แปดสิบลูกต่อต้น เอ บี สามโลขึ้นไปไม่เกินห้าโลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะลักษณะที่เราบำรุงมาดูมาดีนี่นะฮะคาดว่าถ้าดูแล้วหัวใจของเราขีดไว้ที่กี่ตันครับ
สามสิบตันนะคะแต่ว่าน้องที่เขาทำอยู่นะคะคิดว่านะคะสี่สิบเขาคาดหวังถึงสี่สิบแต่ถ้ามองนะคะถ้าเกิดว่ามันมันผ่านการหลุดร่วงไปได้นะสี่สิบตันมีมีโอกาส
นี่ก็ถือว่าสวนของครูแอ๋วนะครับท่านเป็นคนที่มีบุญมากนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลยที่มีลูกน้องนะครับผู้จัดการสวนผู้ดูแลสวนได้มาชี้ช่องทางของความสุขทางการเกษตรให้ท่านได้รับรู้นะครับโดยเฉพาะผู้ดูแลสวนบอกว่ามันมากกว่านั้นครูแอ๋ว <laughs> ที่ครูแอ๋วคาดไว้แค่สามสิบตันน่ะถึงสี่สิบตันเลยนะครูเผลอๆเลยกว่านั้นอีกนี่ก็คือการที่มีร่วมบุญกุศลกันมามาดูแลสวนไม่พอยังหาสิ่งดีๆมาบำรุงสวนด้วยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับในฐานะที่ได้เข้ามาดูแลเข้ามาดูถึงความเจริญเติบโตความรุดหน้าทั้งสูตรเก่ามายังสูตรใหม่แล้วก็พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
นะคะวันนี้ก็ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่เข้ามาครั้งแรกนะคะเทียบกับวันนี้ที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแตกต่างเยอะมากนะคะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆเลยค่ะดังนั้นก็คือให้ทุกท่าน ที่ยังไม่เคยได้ใช้นะคะ ให้ตัดสินใจใช้แบบมั่นใจนะคะ มั่นใจไม่ต้องเปลี่ยนใจเลย เพราะว่าทุกอย่างคำตอบคือต้นไม้ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหในฐานะของครูแอ๋วเองนะครับมองเรื่องนี้ในการลดต้นทุนโดยชาวสวนทั่วไปเพราะครูแอ๋วก็ทำมาก่อนล่วงหน้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำมาถึงห้าปีกว่าๆถูกไหมครับแล้วก็มาเจอคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินครูแอ๋วคิดว่าการลดต้นทุนของเรากับในอดีตที่ทำการเกษตรมาเนี่ยมันมากน้อยกว่ากันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างไรครับ
ก็คิดว่าลดนะคะเพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ยาราหรือยาแมลงพวกนี้ใช้หลายตัว
ครับ
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็เราก็จะไปเลือกใช้ไอ้ตัวยาที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะอ่าแล้วก็อ่าหลักๆเราก็ใช้คู่หูตัวเนี้ยในการดูแลในการบำรุงรักษา
ครับ
มันทำให้ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราคิดว่าถ้าสวนเราใช้ทุกครั้งเราใช้ร้อยบาท พอมาใช้สามเกลอนวัตกรรมสูตรใหม่เนี่ยเราลดไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคิดว่า
นะครับก็เท่ากับใช้ไป
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากการใช้ร้อยลงไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จากเมื่อก่อนเนี่ยฉีดอ่ารอบหนึ่งต่อครั้งอ่ะเจ็ดแปดพันนะคะค่ายา
ครับ
ต่อรอบเลยปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณสักสองพันค่าค่าค่ายาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ
ลดลงเยอะเลย
ก็ลดค่ายาไป
ใช่ค่ะ
นั้นเราใช้ตั้งเยอะนะครับในสวนเกือบสองร้อยสี่สิบกว่าต้นเนี่ยถูกไหมครับจำนวนมหาศาลอย่างนี้ก็ถือว่าลดลงไปมากมายนะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่กำลังมองหาสิ่งที่เป็นการลดต้นทุนก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับครูแอ๋วนะครับครูแอ๋วครับอยากจะฝากสิ่งที่ให้พี่น้องเกษตรกรท่านที่กำลังมีทุเรียนแบบเราแล้วก็ขาดการดูแลนะครับไม่มีใครมาแนะนำตั้งแต่ผู้ดูแลสวนจนถึงที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ไม่มีใครแนะนำเราเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้ความมั่นใจเหล่านั้นไปสู่เกษตรกรท่านอื่นครับ
ก็ให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะแล้วก็จะรู้เลยว่าผลลัพธ์ของคู่หูเนี่ยมันดีอย่างไรนะคะ
โดยเฉพาะสูตรใหม่
ใช่โดยเฉพาะสูตรใหม่
ครับ ครับผมก็ถือว่าพลังใจของพี่น้องการเกษตรครับครูแอ๋วนั้นคือหนึ่งในตัวอย่างที่เชื่อในผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะผู้ดูแลสวนแล้วเขาก็มีความเชื่อต่อเนื่องมาว่าผู้ดูแลสวนนั้นเป็นคนที่รู้นะครับแล้วก็บอกเขามาเขารีบเชื่อทันทีเพื่อต้องการให้ผลผลิตของเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สำคัญครับมีผู้ที่เข้ามาบอกมาบอกนะครับนักการเกษตรทั้งหลายว่ามีผลิตภัณฑ์ที่คล้ายคลึงกันเลียนแบบกันลอกแบบกันก็อันตรายสำหรับเกษตรกรนะครับดีว่าครูแอ๋วนั้นมีความเชื่อใจในสิ่งที่เรียกกันว่าของแท้ดังนั้นของแท้ครับฆ่าไม่ตายยังไงก็ทำให้ผลผลิตของท่านเพิ่มเติมขึ้นไปวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณครูแอ๋วและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เป็นอย่างสูงและขอบคุณหัวใจการเกษตรทุกดวงครับที่เป็นนักการเกษตรที่ต้องการความยั่งยืนเราจะสร้างความยั่งยืนให้กับการเกษตรไทยทั่วประเทศวันนี้เราขอขอบคุณทุกหัวใจที่เต้นไปพร้อมๆกับความยั่งยืนครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปพบกับความยั่งยืนของทุกสวนต่อไปครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน เย้